สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้กลับมาใน Dandy World กันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าจากในคลิปที่แล้วเนี่ยผมลืมพูดในส่วนของอ่าส่วนนี้ไป เข้ามาที่กิจกรรมกันก่อนนะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือปฏิทินนะ ซึ่งผมพลาดไปสองวันแล้ว เสีย Robux แน่นอน <laughs> เสีย Robux แน่นอน แต่ค่อยว่ากัน รอให้มันครบก่อน อ่ะ ส่วนที่ผมพลาดไปก็คือนี่ครับ ภารกิจนี่เลยฮะ ส่วนสำคัญของอ่ากิจกรรมในปีนี้ก็คือมีภารกิจให้เราได้ทำกัน ในคลิปที่แล้วผมลืมบอกไปแม่แย่จริงๆ ต้องขอโทษกันด้วย และในคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาทำภารกิจเลยแล้วกัน แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้นนี่ครับทุกคนเห็นไหมอ่ามันจะมีสี่ตัวนะที่เราจะได้แต่ว่าตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ยมันได้แค่สองตัว แต่ว่าอีก สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือคลิปนี้ลงไปก็น่าจะปลดล็อกแล้วล่ะ ก็คือสองตัวนี้นะที่มีการล็อกเอาไว้ ก็เดี๋ยวจะมีภารกิจให้เราเข้าไปทำในอีก สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งก็คงไม่ต้องเดาเท่าไหร่นะว่าคือตัวอะไรเนาะ มันก็คือตัวในกิจกรรมคริสต์มาสนั่นแหละ อ่ะภารกิจก็เดี๋ยวอย่างเช่น Rudie ตัวนี้นะครับ อ่านี่ฮะ มันจะมีภารกิจวันหยุดนี่ ภารกิจนะครับก็คือเติมแคปซูลโดยทำภารกิจให้สำเร็จในฐานะ Rudie เพื่อปลดล็อก skin Rudie ทองคำ <laughs> Rudie ทองคำน่าสนใจมากๆ ก็คือนี่ครับ มันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกตรงนี้อยู่ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์คล้ายๆน้ำดำตอนเก็บการวิจัยแคปซูลนั่นแหละ ก็คือเราต้องเก็บอันนี้ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเก็บยังไงก็มาดูที่ภารกิจด้านล่างตรงนี้ครับ ก็จะมีเพียงแค่สามภารกิจให้เราไปทำนะ มาดูภารกิจแรกกันดีกว่า พบ Twisted Rudie สิบ ครั้งในฐานะ Rudie ก็คือ Rudie ต้องไปเจอ Rudie นั่นเอง ภารกิจที่สองนะครับ จบด่านฤดูกาลใหม่ สิบห้า ครั้งในฐานะ Rudie อ่าอันนี้ก็ไม่ยากนะ แต่เล่นนานแน่นอนดูแล ภารกิจที่สาม ใช้ความสามารถของตัวการ์ตูนนี้ สามสิบ ครั้งขณะโดนไล่นะฮะ ก็ง่ายๆครับ อันนี้ไม่ได้ยากอะไรมากมาย เรามาดูสิ่งที่น่าจะยากดีกว่าก็คืออันนี้นะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอก มันแค่ใช้เวลา ก็คือจบด่านฤดูกาลใหม่ สิบห้า ครั้ง สิบห้า ครั้งเลยเหรอ และถามว่าด่านฤดูกาลใหม่เนี่ยมันคือด่านอะไรก็คือทุกๆห้าชั้นครับ มันจะเป็นด่านเฉพาะของกิจกรรมคริสต์มาส ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่ห้า ชั้นที่สิบ สิบห้า ยี่สิบ อะไรพวกนี้เพิ่มไปทีละห้า มันคือด่านฤดูกาลใหม่นั่นเอง ประเด็นคือต้องเจอ สิบห้า ครั้งเลยเหรอ ถามจริง <laughs> โอ้โห เพื่อ skin ทองคำ เดี๋ยวผมต้องไปคำนวณด้วยนะเนี่ย ถ้าจะเล่นตัวนี้ สิบห้า ครั้งว่ารอบหนึ่งเนี่ยมัน อ่า มัน มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ลองดูอีกตัวกันครับ ก็คือ อ่า จินเจอร์ เหมือนกันเลยฮะ ได้ skin ทองคำ ภารกิจแรกนะครับ พบ Twisted Ginger สิบ ครั้งในฐานะ โอเค อันนี้ก็เหมือนกันนะ เหมือนกับ Rudie ภารกิจที่สอง จบชั้น ยี่สิบ ในฐานะของคัมมิน อ่า อันนี้ไม่เหมือนกันนะ จบชั้น ยี่สิบเหรอ อันนี้ อันนี้ถ้าจะเล่นแบบอ่าถ้าถ้าพูดถึงเรื่องเวลานะ อันนี้น่าน่าจะเป็นไปได้แล้วก็จบได้เร็วที่สุด ก็แค่ไปถึงชั้นที่ ยี่สิบ ครับ ไม่ต้องเล่น ยี่สิบ ครั้ง <laughs> อะไรพวกนี้ได้ไม่ต้องไปให้ถึงชั้นที่ ยี่สิบ นะ ถ้าถ้าผมเข้าใจไม่ผิด มาดูอันที่สอง เอ้ย อันที่สาม รักษาตัวการ์ตูนที่ไม่ใช่ตัวเอก เอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อตัวเอก ตัวเอก อ่า ให้ได้หนึ่งครั้งภายใน ยี่สิบ หัวใจ โดยใช้บทบาทของเจนเกอร์ โอเค แปลยังไงไม่รู้นะ <laughs> เอาเป็นว่าก็คือตัวนี้นั่นแหละ รักษาตัวการ์ตูนที่ไม่ใช่ตัวเอกเหรอ ตัวเอกนี่หมายถึง main character ใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน โอเค Heal any non main toon นะครับ ก็คือที่ไม่ใช่อ่า main character นั่นแหละ heal ไปหนึ่งหัวใจ อ่าจำนวน ยี่สิบ ครั้งด้วยกัน โอเค โอเค ก็คือ heal ตัวอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่ main character heal ไปเลยฮะ ยี่สิบ ครั้ง อันนี้ต้องเล่นกับคนอื่น อ่ะ แต่หลักๆเนี่ยต้องเล่นหลายรอบเหมือนกันครับ แต่ว่า อ่า เนี่ยต้องต้องไปให้ถึงชั้นที่ ยี่สิบ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะ ถ้าเล่นตัวนี้ เพราะว่าเล่นคนเดียวเนี่ยน่าจะยาก ต้องไปเล่นกับคนอื่น อ่า Rudie อีกทีดิ อันนี้ผมน่าจะอ่านไม่ผิดนะ Complete the new holiday for สิบห้า ครั้ง อ่าใช่ อันนี้ต้อง สิบห้า ครั้ง สิบห้า ครั้ง เออ คือตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเล่น อ่า จิงเจอร์ แต่ว่าคิดไปคิดคิดมา Rudie น่าจะง่ายกว่า แต่ว่าเรื่องความนานเนี่ย Rudie น่าจะนานกว่า ถ้าจะทำให้ครบอะคืออันอื่นนี่ง่ายๆครับ เจอ Twisted อ่าใช้ skill เนี่ยง่ายๆ แต่ว่าจุดที่ยากที่สุดก็คือ เนี่ย <laughs> ต้องผ่านชั้นพิเศษเนี่ยสิบห้าครั้งอืออ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวที่ผมคิดเอาไว้นะ ก็คือเล่นคนเดียว แล้วก็ไปให้ถึงชั้นที่ห้า แล้วก็พอถึงชั้นที่ห้าปุ๊บ เออ มันต้องถึงไหม แค่ถึงหรือว่าต้องผ่าน ในนี้บอก complete ก็น่าจะต้องผ่านด้วย งั้นก็ต้องไปให้ถึงชั้นที่หก พอถึงชั้นที่หกปุ๊บ ก็ต้องออกแล้วก็เข้าใหม่ อันนี้คือวิธีที่ผมคิดไว้นะ เพราะว่าถ้าเล่นแบบไปให้ได้ไกลที่สุดเนี่ย อย่างเช่นไปให้ถึงชั้นที่สิบ สิบห้า อะไรพวกเนี้ย มันเสียเวลานะครับ เพราะว่าเครื่องในแต่ละชั้นมันก็จะเยอะขึ้นด้วยไง และ Twisted มันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย ผมก็เลยว่าจะใช้วิธีนี้หน่อยก็คือไปให้ถึงชั้นที่หก แล้วก็ออกเข้าใหม่ เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆให้ครบ สิบห้า ครั้ง แต่ประเด็นคือมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะสิ อ่ะ เดี๋ยวไปคำนวณกันดีกว่านะ มามะ Rudie โอเค โอ้โห stat นี่ครึ่งๆกลางๆหมดเลยครับ เออ ส่วน skill นี่ก็คือเป็นการพุ่งนะ เดี๋ยวผมลองไปใช้ให้ทุกคนได้ดูกัน เผื่อใครลืมกันไปแล้ว แต่ว่า skin นี่ผมมีไม่เอ่ยไม่มีเลยครับ ขอไปหาซื้อดูหน่อยสิ อ่า ซื้อ skin โอ้ลืมไป เงินไม่พอ โอเคไปไปไปเดี๋ยวไปลองเล่นกัน คือผมก็จะเล่นแค่คนเดียวนะ ถามว่าทำไมไม่ไปเล่นกับคนอื่น คือ แหมถ้าผมไปเล่นกับคนอื่นแล้ว ถ้าเขาต้องการไปไกลๆแบบเนี้ย คือผมก็จะเหมือนไปไปแย่งพื้นที่คนอื่นนะเออ ก็เล่นคนเดียวดีกว่า สบายใจด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็จะรีบเล่นให้ได้ไปถึงชั้นที่ หก ให้ได้เร็วที่สุดแล้วกัน เนาะ ยิ่งเร็วยิ่งดีมันจะได้ยิ่งทำภารกิจได้เสร็จเสร็จได้เร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนภารกิจอื่นๆนี่ก็ง่ายๆครับทำระหว่างทางก็ได้ หลักๆคือ สิบห้า ครั้งนี่แหละ ทำไมต้อง สิบห้า ครั้งด้วย เยอะจัด โอเค เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจับเวลาไว้ก่อนนะ จับเวลาจับเวลา ปึ๊บ โอเค ผมกดจับเวลาไว้แล้ว เดี๋ยวพอถึงชั้นที่หกก็ค่อยมาดูเวลากันใหม่ ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นเวลานะ เพราะว่าอันนี้ผมจับในนาฬิกาเนาะ เอาละ คือมันน่าจะมีการปักหมุดในตัวเกมได้เนาะว่าเออเราทำภารกิจอะไรอยู่ มันน่าจะทำได้นะ ถ้าทำได้นี่เจ๋งมากๆ ผมจะได้รู้แบบเรียลไทม์เลยไงว่าเออผมขาดอะไรอยู่ เอาละนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่าวิธีการทำภารกิจแบบใช้ skill ต้องทำยังไงเอ่ยโอเคโอเค ใจเย็นใจเย็น นี่ครับ เราต้องโดนไล่ล่าแบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็ตามด้วยกด skill F ปึ๊บพุ่งไปแบบนี้ครับ โอ้พุ่งไกลมาก เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โห นี่ฮะ อย่างนี้ก็จะถือว่านับแล้วนะ คือเราไม่ต้องพุ่งแล้วหลบหนีได้ ไม่ต้องนะครับ แค่โดนไล่ล่าแล้วก็กดพุ่งแค่นี้มันก็นับให้แล้ว อันนี้ง่ายๆฮะทำระหว่างทางอย่างที่บอก อ๋อ แล้วก็เรื่อง Trinket ผมเน้นที่การสกัดน้ำดำเลย ต้องเน้นเน้นจบเร็วๆไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็ระหว่างเล่นถ้าเจอการ์ดที่มันช่วยในการสกัดน้ำดำก็เอามาได้เลยนะ เน้นจบชั้นเร็วไว้ก่อน เออ อ่ะ เดี๋ยวรอดูชั้นที่หกฮะ ว่าผมเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ อุ้ย โอ้โห เจอแล้ว เจอแล้วผม ผมว่าแล้ว <laughs> มัน มันมีอีกด่านหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นคือผมเจอ ดันเจอสภาพอากาศซะก่อนก็เลยคิดว่ามันเป็นด่านใหม่ แต่ไม่ใช่ครับ ด่านใหม่จริงๆต้องเป็นแบบนี้ฮะ อือหือ อ่ะ ผมน่าจะต้องเล่นด่านนี้ให้ผ่านก่อน เพราะว่าอยู่ในชั้นที่ห้าแล้ว พอขึ้นชั้นที่หกปุ๊บก็เดี๋ยวออกไปดูกัน แต่ว่าตอนนี้ขอหา Rudie ก่อนนะ อ่า นี่นี่นี่ Rudie อยู่นี่ เล่นตั้งนานเพิ่งเจอ โอ้ แล้วก็นี่ครับ มันก็จะคล้ายๆตอนช่วงที่ผมเจอนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นแบบลานสเก็ตเฉพาะกิจ อ่า Rudie Rudie มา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 เห็นหน่อย เห็นหน่อย เออ เห็นแล้วก็พุ่งครับ โอเค สบายสบายฮะ อันนี้เจอและด่านใหม่ เดี๋ยวยังไงก็นั่งเล่นก่อนแล้วกัน โอเค ไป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  จะได้ออกไปดูสักทีนะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้าง เรียบร้อย โอเค ผมใช้เวลาเล่นไป <laughs> โอ้โห ยี่สิบสาม นาที โอ้โห โคตรนาน อื้อหือ คือตอนแรกก็ว่าจะเร่งทำเลยนะ แต่ดูเวลาแล้วคือค่อยๆเล่นดีกว่า ไม่ต้องรีบ โอ้โห ยี่สิบสาม นาที ทุกคนครับมันนานมาก นานมากๆ โอ้โห อ่า เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกก่อน ไหนดูซิ ดูซิ ภารกิจปึ๊บ ขึ้นมาที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีอะไรขึ้นมาบ้าง นี่ครับ นี่เลยฮะ ก็เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนั่นแหละ เพราะว่าผมพบ Twisted Rudie แค่ครั้ง ครั้งเดียวเลยก็คือชั้นที่ห้านั่นแหละที่เจอ ภารกิจนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ ถ้าทำควบคู่ไปกับ อ่า จบด่านฤดูกาลใหม่ สิบห้า ครั้งเนี่ย ยังไงก็สำเร็จได้ไม่ยาก อ่ะ ใช้ความสามารถของตัวการ์ตูนนะครับ สามสิบ ครั้งอันนี้คือ easy มากๆเลย ทำง่ายๆนะฮะ เล่นไปรอบตะกี้นี้นี่ก็ขึ้นมาสิบเลยนะ เยอะมากๆ อ่ะ หลักๆอย่างที่บอกนะครับ ต้องจบด่านใหม่ สิบห้า ครั้ง ตอนนี้เหลือ สิบสี่ แล้ว เอาเป็นว่าค่อยๆเล่นแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวผมก็ต้องไปนั่งเล่นก่อน อาจจะเล่นกับคนอื่นด้วยก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วกัน คือเล่นคนเดียวเนี่ยนานแน่นอนครับ อย่างที่เห็นเลย กว่าจะจบชั้นที่ห้าได้เนี่ยคือ ยี่สิบสาม นาทีทุกคน คือถ้าเป็นตัวที่ผมแบบ อ่า ตัวอะไรก็ได้ที่สกัดน้ำดำเร็วๆอ่ะ มันจะเร็วกว่านี้มากๆ แล้วก็ถ้าเล่น Rudie แล้วเล่นเป็นตี้เนี่ยเนี่ยก็จะ ก็จะเร็วขึ้น แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าตี้นั้นเขาจริงจังกันหรือเปล่า อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ยังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับ ตอนที่ผมเก็บครบแล้ว แล้วก็ได้ skin ทองคำมาใช้งาน เดี๋ยวรอดูนะฮะว่ามันจะเท่สักแค่ไหน ไปครับ let's go โอเค เรียบร้อยครับ ทุกๆคน เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เฮ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง โคตรนาน <laughs> อันนี้คือผมเล่นกับคนอื่นนะ เล่นคนเดียวนี่มันนานจัดเลยครับ เลยต้องมาเล่นกับคนอื่น ผมก็เลยเล่นเนี่ยมาชั้นไกลๆตลอด คือผมเล่นโดยการที่ไม่พยายามไปให้ถึงเนาะ จะแค่ อ่า ไม่ใช่แค่ดิ ก็คือเล่น เล่นไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ไม่ต้องคิดมาก เปิดเพลงฟังแล้วก็เล่นไปจนตอนเนี้ยครบแล้ว เดี๋ยวผมหาโอกาสในการออกไปให้ได้ก่อน หรือก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปรอดู skin ทองคำของ Rudie กันนะครับ ว่าจะสวยและเท่สักแค่ไหนกัน โอเค กว่าจะเสร็จนะ ไปยันชั้นที่สิบเก้าดูนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ประเด็นสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ครับ เข้ามาที่กิจกรรมกันก่อนนะ แล้วก็เข้าไปที่ภารกิจนี้ อ่า แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ อ่า พวกสองตัวที่เหลือก็ปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตัวที่ยากที่สุดก็คงเดากันไม่ยากเนาะ โบเบตนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวค่อยพูดถึงแล้วกันคลิปนี้ไม่ได้พูดถึง มาดูที่ Rudie กันดีกว่านะ นี่โอ้โหเรียบร้อย โอ้ย จบด่านฤดูกาลใหม่ สิบห้า ครั้ง คือมันต้องเจอ สิบห้า ครั้งจริงๆนะครับ มันต้องเจอ สิบห้า ครั้ง แต่ Rudie ก็มีข้อดีอย่างตรงที่มันเล่นง่าย ไม่ยาก และเป็นตัวที่ค่อนข้างพลิ้วมากๆนะครับ อันนี้ผมเล่นจนเซียนเลยเนี่ย <laughs> ผมเล่นจนเซียนอ่ะ เออ อ่ะ รับ skin ใช่ไหม เรียบร้อย โห ทำไมมัน <laughs> ทำไมปุ่มรับ skin มันทึบขนาดนั้นอ่ะ ตอนแรกก็คิดว่าไม่ผ่านนะนะ ขอดูหน่อยซี่ ดูหน่อยซี่ skin golden นี่ สวมใส่ไปเลย โอ้ ได้มาเป็นที่เรียบร้อย โอ้ สักทีครับ สักที skin เท่มาก ดูดิฮะทุกคน โอ้โห อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเป็น skin ที่ถ้าเห็นว่ามีใครใส่ก็รู้ไว้เลยนะครับว่าคนคนนั้นเล่นนานแน่ๆ <laughs> โอ้โห เล่นนานแน่ๆ มันใช้ Robux ซื้อไม่ได้นะครับ มันต้องทำภารกิจอย่างเดียวเลย แล้วก็เป็น limited ด้วยเนาะ ก็คือถ้าจบคริสต์มาสไปแล้วผมคิดว่าปีหน้าก็ไม่น่าจะมี หรือมันอาจจะมี ถ้าผู้สร้างเขาเขายังอ่ะให้อยู่ก็เป็นไปได้ที่น่าจะมีในปีหน้า ถ้าใครทำปีนี้ไม่ทัน แต่ผมคิดว่า skin พวกนี้มันควรที่จะเป็น limited เนาะ มันก็ควรที่จะอยู่ปีนั้นๆมากกว่า อ่ะแต่ก็ช่างเถอะ เขาจะทำยังไงก็แล้วแต่เลยละกัน ถ้าปีหน้ามาก็ขอให้มีอะไรใหม่ๆด้วยละกัน ประมาณนี้ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม